เพลงต่อไปนะฮะที่จะร้อง เป็นเพลงของรุ่นน้องผมคนหนึ่งนะฮะที่กำลังโด่งดังมากๆในช่วงนี้นะฮะทำอะไรก็เป็นกระแสตลอดเวลานะฮะมีใครรู้จักไทม์ไทยไหมฮะ มีเพลงเพลงหนึ่งนะใครที่ถ่าย story tag มันไปนะฮะแล้วบอกว่าอันนี้ของจริงอย่างนี้นะ tag มันไปนะ เธอคงรอจนใกล้ปิดฉาก ให้ฉันทำใจได้ลำบาก ถึงในเพิ่งมานึกออกถึงในเพิ่งจะมาบอกถึงเคยมาเฉลยความจริง มีคนที่เธอรักอยู่ก่อน เธอก็รู้ว่าฉันหมดสิทธิ์ เธอยังยอมไม่คิดผิดฉันไม่รู้จะคิดได้ยังไง ไม่ตั้งใจ ลืมไม่ก็ทำเป็นลืมเพราะอาจจะรู้บางคนที่เพิ่งนึกได้ว่ามีเขาและก่อนจะจากไปจะมีอะไรอีกไหมที่ลืมบอกมีอะไรอีกไหมที่ลืมหลอกช่วยนึกดีๆนะบอกวันนี้เจ็บวันนี้จบวันนี้ซาจะมีอะไรอีกไหมที่ต้องเจ็บมีอะไรอีกไหม นอกจากฉันมันเป็นคน งงมงายเป็นตัวอะไรของเธอ แท็กไทม์ไทยแล้วบอกว่าของจริง ของแท้